I be that young rapping dude, might just trap with you. Coming with the thunder, baby, might just clap your crew.
มาแล้วมาแล้ว
I roll out in the morning light, whip that Harley bike, all black, I'm the party type, and it's on tonight.
ตูม
I just step to no weapons, but my outfit might take your soul.
ตาย
See my presence impressive, got strippers slipping off of poles.
เอา
I just whip, then I swerve and wish you would. I'm Timmy Turner, turned her to a carnivore.
ตายไปซะ
Now she treat me like a burger. I don't know their names, but they all wanna ride. All this energy around me, I feel so alive.
โอ้ไม่น่าวะ
This must be the vibes. This must be the vibes. This must be the vibes, 'cause I feel so alive.
โอเคครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่DolarZun Channel นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็อยู่กับการรีวิวสกินใหม่นะครับผมเป็นสกินของ Zanis นะครับที่กำลังจะเข้าในเร็วๆนี้นะครับ โอเคครับไปเราไปดูรีวิวในเกมกันเลยนะฮะโอเคครับตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับไปดูเอฟเฟกต์วาร์ปซิ โอ้โหเอฟเฟกต์วาร์ปก็สวย รู้สึกว่าเหมือนมังกรของฮายาเตะเลยวะ เออเหมือนกัน โอ้ตีปกติสวยจัด เออสกิลสองโอเท่ว่ะ โอเค รู้สึกว่าสกินที่จะเข้านะครับก็มีประมาณ9ตัวนะ น่าจะเร็วๆนี้เลยนะแต่ว่าไม่รู้ว่ามันเมื่อไหร่ ตอนนี้เข้าแค่ตัวเดียวนะอิฟเน็ตตัวเดียว เอาอาเลนอย่าห้าวหรอ เฮียอันตีโคตรสวยวะ ไอ้เฮียรอดได้ไงวะ โอเค เออทำมาก่อนใจเย็น เอาเลย ตายไป โอ้ยจะตาย สวย ดัก เรียบร้อย โอ้ยช่วยด้วยกูจะตาย หาย โอเครอดละ ตุ้ม ตายไป เอามาก่อนนะเอาลักเลย ตัวนะ แค่เสียงตีก็เทแล้ววะ ได้นะ ใส่แตกไป มาแล้วมาแล้ว ตูม ได้หมด อันนี้ให้ได้นะ ตาบอดเลย ตูม เชี่ยคนเลย ไอ้เหี้ยร้านกูเซยเอสุ สัตว์ เหี้ยตายเซยวะ เอาไป โอเค โอ้ยไม่ตาย เอาเลย ตาย ประเด็น ไม่ได้ ตีป้อมดิ
Your team has destroyed a tower.
Be prudent in your words and actions.
อันนี้ปาดออกไปโดน
Eradicating evil deeds is as easy for me as
เอาเลย เอา ต่อ ถ้ายืนคู่กับโดเรียน่าจะมาเถิงนะ
You must
เดี๋ยวไป เอ้ย อีกนิดเดียวไป เอาเลย จะตายละ
Trimming weeds.
ขอปลากัน อันเลน บัดดี้ฟอเรน ไม่ได้วะ ไม่ได้ค่าเลย บัดดี้แครี่ โอ้แรงแรง เฮีย ตายเลยเหรอ
Their achievements will not be obliterated.
ไอ้เฮียคนแรงว่ะโอ้ ต่อกันไปแล้ววะ
Eradicating evil deeds is as easy for me as trimming weeds.
ไปมาไปมาใจเย็น
To ensure long-lasting
กูเลยแก้แค้นละ เอ้ยช่วยด้วย ไอ้เหี้ยตาย เหี้ยอะไรคนแรง เอาดิ ยานเก็บหมด เดินมาปะ เดินมาดิ เหี้ยไม่ถึง เอ้ยมาสวดละ เย้ ตายไปซะ เย้จบละจบละจบละจบ สามทางเลยสามทางเลย เอ้ยโดนตันโดนตัน
Right. Inscriptions record the ways of
โอ้ไปถึง โอ้ยเหี้ยแรงว่ะ สวย ตามเลยตามเลยตามเลย โอ้ไม่ได้วะ เหี้ย ที่ไหนวะ มาจบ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  ถอยถอยถอยไม่ได้ไม่ได้
I establish theories and pass them down.
เย็นเย็นเพื่อนไม่ครบเพื่อนไม่ครบ
Though our forefathers are long gone, their achievements will not be obliterated. This remains the same.
ลากไปลากไป
ระวัง Dark Slayer ให้ที
เฮ้ยเพื่อนมาละเพื่อนมาละ อะไรวะเนี่ย
I am
มาเดินมาเดินมาเดินมา ไปจบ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 ไปป้อมไปป้อมไปป้อม เรียบร้อยป้อมแตกนะ ดึงไว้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  ดึงไว้ดึงไว้ดึงไว้ เรียบร้อย เกมชนะที่ป้อมนะครับ โอเคครับก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวสกินไหม่ Zanis นะครับผมก็ถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ